สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเพจของทาง Bravo Trade Academy ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับมุมมองทองคำค่ะ กับโค้ชฟ้า Bravo นะคะ ประจำวันพุธที่ 3 กันยายนนะคะ แล้วก็สวัสดีนะคะ New All Time High ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ จะบอกว่าต่อ 2 วันติดแล้วนะที่ All Time High ทำตัวเลขใหม่สำหรับทองคำนะคะ แล้วก็เป็นตัวเลขใหม่ในประวัติศาสตร์ด้วยนะคะ ก็คือพุ่งกลับขึ้นมาแบบสุดๆไปเลยนะคะ แรงซื้อของเขาเนี่ยเยอะมากนะคะ สังเกตได้จาก Time Frame Day เลยที่ผ่านมาหลายวันนะคะ 1 2 3 4 5 6 นะคะ รวมเป็นสัปดาห์เลยค่ะ ที่มีแรงซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูค่ะว่าพุ่งไปสู่ New All Time High แล้ว เราจะรอเทรดตรงไหนดีนะคะ ก็แน่นอนค่ะว่า เขียวขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวก็อาจจะมีนักลงทุนรายใหญ่เนี่ยเขาสามารถที่จะเก็บทำกำไรกันบ้างเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูค่ะว่าแนวต้านเปลี่ยนเป็นแนวรับที่ว่าเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันบ้างไง เริ่มจาก Time Frame Day ก่อนเลยนะคะ Time Frame Day ปัจจุบันนะคะ แรงซื้อก็ยังคงได้เปรียบอยู่ค่ะ ขึ้นยังคงได้เปรียบนะคะ หน้าบายก็ยังคงได้เปรียบเช่นเคยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูแนวต้านที่สามารถจะทะลุไปได้ดีกว่า ตรงนี้คือจุดของ 3,500 3,500 นะคะ คือแนวต้านที่แล้วใช่ไหมแนวต้านเก่านะคะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยปรับตัวขึ้นมาเปลี่ยนจากแนวต้านไปเป็นแนวรับราคาเรียบร้อยแล้วนะคะ สังเกตได้จากมีการปิดแท่งเขียวใหญ่ยาวเนื้อแน่นสีเขียวสวยขนาดนี้นะคะ แล้วก็ชุดตรงนี้นะคะกำลังทำเป็นเดย์ปัจจุบันเลย ต้องมาดูว่าตรงเนี้ยจะย่อลงมาหา 3,500 ได้ไหมนะคะ แล้วก็โซนพวกตรงนี้เนี่ยก็สร้างแรงซื้อนะคะ ไว้ตลอดทั้งทางเลย Time Frame Day ประมาณนี้ ไปดู 4 ชั่วโมงกันบ้างนะคะ ใน Time Frame 4 ชั่วโมงจะเห็นว่าตอนที่มาทดสอบ 3,500 เนี่ย มีการย่อนะ ชุดตรงนี้นะคะ มีการย่อนะคะ ย่อมาเพื่อที่จะปรับตัวขึ้นต่อนั่นเองนะคะ แล้วก็พุ่งขึ้นไปสู่ New All Time High ที่ว่านั่นแหละ เดี๋ยวพาทุกคนมาตีกรอบตีโซนของ 4 ชั่วโมงก่อนเลยนะคะ เพราะว่า demand ของเขาเนี่ยเหลือเฟือจริงๆ ตรงนี้นะคะ demand 1ก้อนตรงนี้นะคะ demand ชุดตรงนี้อีก 1 ก้อน คือใกล้เคียงกันหมดเลยนะคะ เพราะว่าระหว่างทางก็มีแต่ demand นะคะ แล้วก็ชุดตรงนี้เป็น demand 1อันนะคะ โอเคสำหรับใครที่รอตัวเลขอยู่นะ มาดูพร้อมกัน 3490 ถึง 3470 นะคะ ขอเป็นก้อนนี้ก่อนเลย ก้อนตรงนี้กว้าง 2,000 จุดเลยนะคะ ซึ่งไม่เป็นไรค่ะทุกคน เราแค่ตีกรอบตีโซนเอาไว้เนาะ สุดท้ายตอนปรับตัวลงมาเดี๋ยวเราก็มาดูการกลับตัวอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็กรอบราคาชุดตรงนี้ 3456 ถึง 3437 โอเค อ่ะ ประมาณนี้นะคะ 3,500 ก็ยังคงเป็น key สำคัญนะ จาก แนวต้านเปลี่ยนเป็นแนวรับนะคะ น่าสนใจเหมือนกัน ถ้าเขาจะปรับตัวลงมาได้นะคะ วันนี้เดี๋ยวขอเปิด indicator เพิ่ม 1 ตัวนะคะ พาทุกคนไปดูโมเมนตัมราคาด้วยนะคะ ซึ่งโมเมนตัมราคาของ Time Frame 4 ชั่วโมง ในปัจจุบันเนี่ยยังค่อนข้างเยอะมากนะคะ ยังค่อนข้าง over นะคะ หมายความว่าตรงเนี้ยยังคงเกินหมายเลข 70 อยู่นะคะ ถ้าเกิน 70 แบบนี้ก็มีแนวโน้มนะคะที่ราคาเนี่ยยังคงมีแรงซื้ออยู่ แต่ถ้าลงมาต่ำกว่า 70 เมื่อไหร่เนี่ยบ่งบอกว่าโอเค เริ่มกลับเข้ามานะคะ มีแรงขาย แล้วถ้ายิ่ง action ด้วยการเกิด Classic Divergence ด้วยเนี่ย ก็น่าสนใจมากๆนะคะ ที่เราจะแบบ sell ลงไปได้เนาะ จากจุดตรงนี้ลงมาหา 3,500 เนี่ยได้ประมาณ 3-4,000 จุดเลยนะคะ มาดูกัน 4 ชั่วโมงนะคะ ชุดตรงนี้เนี่ยเกิดสัญญาณ Classic Divergence ด้วยเนาะ แต่โมเมนตัมยังไม่ได้บ่งบอกว่าอยากจะลงขนาดนั้นนะคะ ก็ถ้าเกิดใครจะไปดูว่าจะลงได้ไหมเนี่ย อาจจะต้องย่อไปดูใน time frame ย่อยเนาะ เพราะตอนนี้โมเมนตัมแรงซื้อเนี่ยยังคงเวอร์อยู่เหมือนกัน อาจจะพักตัวตรงนี้นะคะ ถ้าไม่ลงนะ อาจจะพักตัวตรงนี้เพื่อที่จะปรับตัวขึ้นต่อก็ได้ ไปหา 3,550 3,570 ก็ได้เช่นเดียวกัน โอเคไหม เพราะฉะนั้นมีได้ทั้งขึ้นแล้วก็ลงเลยนะคะสำหรับจุดนี้เนาะ แต่โมเมนตัมแรงซื้อหน้าเทรดต่างๆเนี่ย หน้า buy ก็ยังคงได้เปรียบ ไปดูกันต่อ 1 ชั่วโมงบ้าง ใน time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยจะเห็นว่ากราฟมีการเขียวปรับขึ้นไปนะคะสำหรับเช้าวันนี้เนี่ยใครตื่นเช้าหน่อย 6 โมงเช้าเนี่ยมีแรงซื้อดันขึ้นไปประมาณ 2,000 กว่าจุดกันเลยทีเดียวเนาะ แต่ใน 1 ชั่วโมงเนี่ยก็ทำทรงนะคะทำทรงสัญญาณต่างๆเนี่ยเป็นคลาสสิกได้เหมือนกัน แล้วก็จะเห็นว่าแรงของเขาเนี่ยพยายามที่จะปรับตัวลงมาต่ำกว่า 70 นะคะ ถ้าเกิด สามารถ 1 ชั่วโมงเนี่ยสามารถจะลงต่ำกว่า 70 ได้เนี่ย 4 ชั่วโมงก็สามารถที่จะกดราคาลงมาได้เช่นเดียวกันเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าจะเอาชัวร์เลยนะ 1 ชั่วโมงเช็คโมเมนตัมร่วมกันกับ QM Sale ก็ได้เหมือนกัน ตรงนี้อาจจะไม่ได้มีแนวต้านหรือ supply อะไรที่มันเป็น key หลักๆนะคะ ก็มันเป็น all time high แหละทุกคน ก็ไม่ได้มีต้านมี supply อะไรนะคะ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็อาจจะเช็คเรื่องของโมเมนตัมราคาเนี่ยเข้ามา confirm ถ้าเกิดมีภาพแบบเนี้ยโมเมนตัมโอเคต่ำกว่า 70 เนี่ย ก็สามารถพิจารณา sell ได้เหมือนกันนะคะ อาจจะ 1 ต่อ 1 แบ่งเก็บแล้วค่อยปล่อย run ลงมาหา 3,500 ก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะสวนนิดนึงเนาะแต่ก็เหมือน ติดสอยเจ้าใหญ่ในการแบ่งเก็บทำกำไรมาแหละ ประมาณนี้นะคะ โอเค พาไปดู 30 นาทีหน่อย 30 นาทีเกิด bearish classic divergence ชัดเจนมากๆนะคะ ชุดตรงนี้ก็น่าสนใจแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครจะเอาชัวร์ในการแบ่ง มุมมอง sell บ้างเนี่ย ก็รอ QM sell นะคะ รอ QM sell มาถึง 3,500 ได้เนาะ ส่วนถ้าเกิดไม่สามารถที่จะหลุด ตรงนี้ได้ ไม่สามารถที่จะหลุด ชุดตรงนี้ได้นะคะ ก็มีโอกาสนะ แค่ sideway เฉยๆ แล้วปรับตัวขึ้นต่อได้ เช่นเดียวกัน โอเคไหม คือถ้าจะมา sell เนี่ย มารอ QM sell ให้มันหลุดลงมาชัดๆนะคะ มันหลุดลงมาไม่ชัดเนี่ย ก็มีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อ เราค่อยทยอยหา buy ปรับตัวขึ้นต่อก็ได้ เพราะแนวต้านถัดไปก็คือ 3,550 นะคะ รวมถึงตรงนี้ไปต่อถึง 3,570 ได้เช่นเดียวกัน วันนี้ก็มีประมาณนี้เลยทั้งมุมมอง buy แล้วก็มุมมอง sell นะคะ ลองไปฝึกดูโมเมนตัมราคาดูนะคะ แล้วกับใช้กับ New All Time High แบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะทำกำไรได้เช่นเดียวกันเนาะโอเค วันนี้ก็มีประมาณนี้เลยค่ะที่อยากฝากทุกคนเอาไว้นะคะ ขอให้ทุกคนรักและก็สนุกกับการเทรดนะคะ 3,500 ถ้าลงมาได้จริงๆ ก็ค่อยมา firm การกลับตัวชุดนี้แล้วไปต่อ โอเคนะอ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ